เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนตั้งตารอคอยกันอย่างมากสำหรับวันที่ 11 เดือน 11 หรือว่า 11.11 ที่ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากเพราะมีการจัดโปรโมชั่นการตลาดต่างๆเพื่อส่งเสริมการขายและมันก็ได้รับผลตอบรับที่ดีสุดๆเพิ่มยอดขายการสั่งซื้ออย่างถล่มทลายแต่หากปล่อยตัวให้ล่องลอยไปกับโปรลดราคาแบบนี้มารู้ตัวอีกทีกดสั่งของไปแล้วไม่รู้ว่ากี่ร้อยรายการกับราคาที่ต้องจ่ายแทบจะไม่พอกับเงินเดือนแถมยังจะลามทำให้จิตตกให้กับคนใกล้ตัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกับเรื่องราวต่อไปนี้สำหรับเหตุการณ์จากมณฑลเสฉวนที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2019 เมื่อภรรยาวัย 29 ปีของนายหวาง สั่งของออนไลน์ในแคมเปญวันโสด 11.11 ภายในค่ำคืนเดียวกระหน่ำไม่ยั้งรวมๆแล้วก็ประมาณ 300,000 หยวนหรือราวประมาณ 1,300,000 บาทพอนายหวังรู้ว่าภรรยากดสั่งซื้อของหนักจนเป็นหนี้เยอะขนาดนี้เขาก็เกิดอาการวิตกเครียดไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้ได้ ก็เลยปีนขึ้นชั้นดาดฟ้าอาคารสูงถึง 33 ชั้นคิดว่าจะโดดลงมาเพื่อหนีปัญหาดังกล่าวภายหลังตำรวจได้รับแจ้งเหตุและก็ได้เข้าไปเกลี้ยกล่อมให้เขานั้นใจเย็นลงและก็ได้พาตัวนายหวังนั้นลงมาสงบสติอารมณ์ได้สำเร็จโดยงานนี้เขาเปิดเผยว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเขาบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ภรรยากดซื้อของออนไลน์เยอะแบบนี้ทั้งกระเป๋าถือจากดีไซเนอร์ชื่อดังน้ำหอมราคาแพงเสื้อผ้าต่างๆและอื่นๆอีกมากมายหลายรายการเธอหมกมุ่นอยู่กับการช้อปปิ้งออนไลน์มากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่คลอดลูกได้เมื่อปี 2018 ก็กดสั่งซื้อของไปกว่า 200,000 หยวนผ่านระบบสินเชื่อและก็การกู้ยืมในช่วงของโปร 11.11 และสามีก็ต้องเป็นคนจ่ายเพียงคนเดียวแม้ว่าปี 2019 เธอจะให้สัญญาว่าจะไม่ทำอีกแต่แล้วก็ห้ามใจเอาไว้ไม่อยู่เหมือนเดิมนายหวางเป็นเพียงแค่พนักงานหลังการขายของบริษัทอีคอมเมิร์ซแห่งหนึ่งเงินเดือนที่ได้ก็แค่ไม่กี่พันหยวนเท่านั้นเอง แถมยังเป็นเสาหลักของครอบครัวเพียงคนเดียวเพราะว่าภรรยานั้นต้องลาออกจากงานอสังหาริมทรัพย์เพื่อมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกจนสามีทนไม่ไหวกับพฤติกรรมเสพติดการช็อปออนไลน์ของภรรยาในครั้งนี้ทั้งนี้ภายหลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลายลงทางตำรวจก็พานายหวังไปส่งที่บ้านและก็แจ้งกับครอบครัวให้ทราบฝ่ายภรรยาก็สัญญาอีกครั้งว่าจะไม่ช็อปออนไลน์อีกแล้วในส่วนที่เหลือก็จะหาเงินมาจ่ายค่าของในปีนี้ต่อไป และมาดูกันว่าวันที่ 11 เดือน 11 ปีนี้ 2020 จะมีข่าวของนายหวังเกิดขึ้นแบบนี้อีกหรือไม่ก็ต้องรอดูแล้วกัน